ตัวนี้ก็จะเป็นตระกูล SS เหมือนกันนะครับเหมาะเก็บเหมาะสะสมนะครับสภาพได้มาแต่กิ๊กๆเลยนะครับชุดนี้ได้มาเยอะนะตระกูล SS นะครับ กิ๊บเลยนะครับสภาพก็ 99% แล้วกันนะครับตีสภาพไปนะครับหาสวยๆแบบนี้ยากนะ SS 2000 นะครับตระกูล SS นะครับ ได้ว่านะครับนี่นะครับสวยๆนะครับนี่ นะปลอกนะครับรุ่นนี้ปลอกเป็นอลูมิเนียมนะครับนี่อลูมิเนียมนะครับรุ่น SS 2000 นะครับป้ายโลโก้ Daiwa นะ SS นะครับคมชัดสวยงามนะครับนี่ป้ายสวยหัวสกรูสวยๆนะครับสวยทุกจุดนะครับ นี่ นะครับ ตัวเลเวอร์ ตูดนะครับ <coughs> นะ เอาไปเก็บไปสะสมได้เลยนะไปใช้งานก็ดีนะครับรุ่นนี้มีตัวปิดเปิดเดินเสียง เดินมีเสียงมีเงียบตรงใต้โรเตอร์นะครับ <coughs> นะครับนะเนี่ยปูดแผ่นหลังนะสวยกิ๊กนะป้ายเพจนะครับนี่นะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะพวกรอกสวยๆแบบนี้นะกิ๊กๆแบบนี้นะครับ ปอกแขนสวยๆนะมีลวดลายนะครับ นะครับแขนเนี่ยสวย นะครับ หนอบไม้นะครับหนอบไม้นี่นะครับ พับแขนเก็บ สับซ้ายขวาได้นะครับเปิดฝานะมีฝามีสกรูข้างในคลายสกรูย้ายฝั่งแขนออกมาได้นะครับ เนี่ยขารอกสวยๆนะครับ <coughs> นะ แทบไม่มีร่องรอยเลยนะครับกิ๊กๆแบบนี้นะตามมุมตามขอบนะสวยๆหมดเลย นะครับนี่นะ ขารอกนะสติ๊กเกอร์นะครับนี่ติด Made in Japan นะพวกนี้นะ <coughs> เนี่ยสังเกตขารอกนะ มุมขอบต่างๆสวยงามนะครับ นะร่องรอยแทบไม่มีเลยนะครับ นะตีสภาพไปสัก 99% นะครับนะ <coughs> พวกรอกเกรด สะสมนะครับเก่าๆอย่างเงี้ย นะครับนี่สวยๆเลยนะ เนี่ยแผ่น ตัวโรเตอร์นะครับหัวสกรูต่างๆนะสวยๆ ใหม่ๆขอบโรเตอร์ต่างๆทุกมุมตามมุมตามจุดต่างๆนะสวยหมดเลย นะครับหัวสกรูเนี่ยไม่ยุงไม่เยินนะหัวสกรูยังไม่ใหม่อยู่เลยนะเหลี่ยมร่องนะแผ่นเพจหัวสกรูต่างๆนะ กิ๊บกิ๊บสวยๆนะครับ <coughs> ลูกสปูนนะครับลวดลายนะครับนี่นะครับลวดลายของเขา นะครับ สวยงามนะครับ นะครับลูก spool ลวดลายสวยงามนะครับหายากนะพวก รุ่นลวดลาย spool สวยๆแบบนี้นะครับ นะครับ นะครับ นี่ประมาณนี้นะลูก spool สวยแน่นอนนะครับนี่ไม่มีน้ำทะเลกัดนะใสๆนะใสปิ้งๆเลย นะครับ นะครับ <coughs> นี่นะครับ ไม่มีเอ็นปิดไม่มีเอ็นบังเหมือนเดิมนะครับนะ ครับ spool ใสนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับนะฝาปิดเบรกนะครับ SS โลโก้ SS นะครับสวยงามนะครับ roller นะครับสวยงามนะครับหมุนปกติ นะครับ นะครับ คลิกเสียงจะเป็นแบบพวกพลาสติกนะพวกรุ่นนี้นะครับ นะครับ นะประมาณนี้คลิกเสียงของเขา นะครับนะระบบเบรกนะใช้งานได้ปกติแกนเป็นแกนธรรมดานะไม่ใช่แกนใหญ่พวกนี้นะครับ นะครับรุ่นเบอร์ 2000 นะครับเป็น คลิกเสียงพลาสติกนะครับแกนธรรมดา นะครับ <coughs> นะหมุนลื่นนะครับลื่นนะครับเดินเงียบนะครับเงียบนะครับล็อกหลังนะครับ นะครับเวลาอยากเดินแบบมีเสียงนะก็เปิดตรงนี้นะครับใต้โรเตอร์นะจะเดินแบบมีเสียงละ นะครับ นี่หน้ารอกเด้งดีนะปิดเสียงนะครับ นะครับนะครับปลดล็อกหลังนะครับถอยหลังปกตินะครับ นะครับ <coughs> นี่นะครับ อ่ะเกรดสะสมเลยเอาไปวางตู้วางสะสมนะครับหรือไปใช้งานก็ดีนะครับนะไม่ได้มีมาบ่อยๆด้วยนะครับเนี่ยสภาพกิ๊กๆแบบนี้นะนะใครเอาไปวางตู้วางสะสมหรือไปใช้งานนะครับนะได้เลยนะครับ นะครับเปิดประมูลเหมือนเดิมนะครับ Facebook Page นะครับรอกตกปลาญี่ปุ่นมือสองอมตะนครชลบุรีนะครับนะฝากติดตามด้วยนะครับ